สำหรับท่านที่ออก Honda City 1.0 Turbo นะครับ แล้วไม่ได้ออกรุ่นท็อปคือ RS ของเดิมเนี่ยนะครับ ตรงจมูกตรงนี้คิ้วตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดเป็นรุ่น RS นะครับ ต้องเพิ่มเงิน 4,400 ครับ ไม่ใช่เพิ่มเงินนะครับ คือพูดง่ายๆซื้ออะไรนะครับ อะไรตัวนี้ครับเนี่ยครับ ราคา 4,400 บาทก็จะได้สีดำนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เราสั่งซื้อนะครับอะไหล่นะครับ ของ RS รุ่นนี้ครับเป็นสีดำเอามาแทนนะครับ ในราคาอยู่ที่ 4,400 บาท แต่ว่าทาง Honda Showroom เขาจะไม่เปลี่ยนให้นะครับ คุณจะต้องเบิก แล้วก็ไปหาร้านประดับยนต์ใส่คุณเองครับ ชิ้นนี้ 4,400 บาท เผื่อบางท่านอยากจะได้เป็นสีเดียวกับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ บางทีอยากจะได้เป็นจมูกดำอย่างของบก.นี้ก็สีขาวก็อยากได้จมูกสีดำเหมือนกัน ตรงนี้ก็ราคา 4,400 บาทครับ สั่งซื้อใช้เวลา 3 วันครับสนับสนุนโดย อูนอต GP ผู้เชี่ยวชาญการซ่อมรถยนต์ Honda จังหวัดเชียงใหม่ 0894334433 นอต GP เราซ่อม Honda